สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา Deep Dive เจาะลึกหุ้นในตำนานกันตัวหนึ่งนะคะ The Walt Disney Company ค่ะ หรือว่า DIS ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยก็ครบเลยตั้งแต่โมเดลธุรกิจ จุดแข็ง จุดอ่อนความเสี่ยง โอกาสต่างๆ เดี๋ยวเรามากลั่นเฉพาะใจความสำคัญกันค่ะ
ครับผม
อะไรที่ทำให้ DIS ยังเป็นหุ้นที่แบบนักลงทุนหลายคนให้ความสนใจอยู่ตลอดค่ะ
ผมว่าหลักๆ เลยคือแบรนด์นะครับ แบรนด์เขาแข็งแกร่งมาก ไม่ว่าจะเป็นดิสนีย์เอง Pixar Marvel Star Wars โอ้โห เยอะมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Ecosystem ที่ครบวงจรมาก ๆ ด้วยใช่ไหมคะ ตั้งแต่หนังสวนสนุกสินค้าของที่ระลึกจนมาถึงยุคนี้ก็คือสตรีมมิ่ง
ถูกต้องครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน megatrend ที่คนยอมจ่ายเงินเพื่อความบันเทิงเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นลองดูโครงสร้างรายได้หน่อยได้ไหมคะ ว่าจริง ๆ แล้วดิสนีย์ทำเงินจากอะไรบ้าง
ได้ครับ ถ้าแบ่งใหญ่ ๆ เลยนะ จะมี 3 ส่วนหลักๆ ครับ ส่วนแรกนี่ใหญ่พอสมควรเลย คือสวนสนุกแล้วก็ผลิตภัณฑ์ หรือ Parks Experiences and Products อันนี้คิดเป็นประมาณ35%ได้ครับ จุดเด่นคือ Margin ดีมาก เวลาคนเยอะๆ เพราะต้นทุนส่วนใหญ่มันคงที่ไปแล้วไงครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือสร้างไปแล้วพอคนเข้าเยอะรายได้ก็เพิ่ม แต่ต้นทุนไม่ได้เพิ่มตามเท่าไหร่
ใช่เลยครับ ส่วนที่ 2 ใหญ่สุดเลยประมาณ 50%คือสื่อและความบันเทิง หรือ Media and Entertainment อันนี้รวมหมดเลย ทั้งช่องเคเบิลเดิมๆ อย่าง ESPN ABC ค่าลิขสิทธิ์ โฆษณา แล้วก็หัวใจสำคัญยุคนี้คือ Streaming ทั้ง Disney Plus Hulu ESPN Plus ครับ
อืม ส่วนนี้ใหญ่สุดเลยนะคะ แล้วส่วนสุดท้ายล่ะคะ
ส่วนสุดท้ายประมาณ 15%คือเนื้อหาสตูดิโอหรือ Studio Content ครับ ก็คือการสร้างหนังขายหนัง ขายสิทธิ์ให้แพลตฟอร์มอื่น แล้วก็ทำเงินจากคลังคอนเทนต์เก่าๆ ที่มีอยู่มหาศาลเลยครับผม
โห ฟังดูโครงสร้างรายได้เขากระจายตัวดีเหมือนกันนะคะ ทีนี้อะไรคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นคูเมืองหรือ moat ที่ทำให้ดิสนีย์ยังแข็งแกร่ง ป้องกันคู่แข่งได้ดีค่ะ
จุดแข็งที่สุดที่หลายคนพูดถึงกันเลยนะครับ คือ IP Moat หรือความได้เปรียบจากทรัพย์สินทางปัญญา คือมันไม่ใช่แค่มีตัวการ์ตูนดังนะ แต่มันคือการที่เขาเอา IP พวกนี้ไปต่อยอดได้แบบครบวงจรมากๆ สร้างหนัง Marvel เสร็จตัวละครไปอยู่ในซีรีส์ Disney Plus ไปโผล่ในสวนสนุกมีของเล่นขาย คือมันเป็นเครื่องจักรที่คู่แข่งสร้างตามได้ยากมากครับ ต้องใช้เวลาหลายสิบปีเลย
โห จริงด้วยค่ะ มันคือพลังของการต่อยอดจริง ๆ แล้วนอกจาก IP ล่ะคะ มี moat อื่นอีกไหม
มีครับ แบรนด์ moat ตัวแบรนด์ดิสนีย์เองนี่แหละ มีความน่าเชื่อถือสูงมาก โดยเฉพาะกับกลุ่มครอบครัว คนภักดีกับแบรนด์เยอะ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ Ecosystem Integration ทุกธุรกิจมันส่งเสริมกันหมดเลยครับ คอนเทนต์จากหนังไปลงสตรีมมิ่ง ดึงคนไปเที่ยวสวนสนุก ซื้อของที่ระลึก มันเชื่อมกันจริง
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ว่าการบริหารธุรกิจที่มันหลากหลายขนาดนี้มันมีความท้าทายไหมคะ ในการทำให้ทุกส่วนมันส่งเสริมกันจริง
เป็นคำถามที่ดีครับ แน่นอนว่าท้าทาย การบริหารจัดการให้ทุกส่วนมันสอดประสานกันได้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตาเรื่องการบริหาร แล้วก็การส่งต่อผู้นำด้วยครับ โดยเฉพาะหลังการกลับมาของคุณบ๊อบไอเกอร์ ว่าจะวางแผนรับมือกับความซับซ้อนยุคสตรีมมิ่งนี้ยังไง
ๆ เข้าใจเลยค่ะ เป็นความท้าทายที่น่าติดตามจริง ๆ แล้วถ้ามองยาวๆล่ะคะ อะไรคือสินทรัพย์หรือจุดแข็งที่จะขับเคลื่อนดิสนีย์ต่อไปในอนาคต
อย่างแรกเลยชัดเจนมากคือคลังคอนเทนต์ครับ อันนี้เป็นเหมือนขุมทรัพย์เลย หนังเก่าๆการ์ตูนคลาสสิก ดูได้หลายรุ่น สร้างรายได้เรื่อยๆ แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม 2 คือสวนสนุก อันนี้คือเครื่องปั๊มเงินสดชั้นดีเลยครับ พอยุคหลังโควิด คนกลับมาเที่ยวกันเยอะมาก แถมยังมีการปรับราคาตั๋วแบบ Dynamic Pricing อีก
อ๋อ ที่ขึ้นราคาช่วงคนเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทำให้ยิ่งกำไรดีขึ้นไปอีก
สวนสนุกนี่ฟื้นตัวแรงจริง ๆ ค่ะ แล้วธุรกิจที่มองว่าเป็นอนาคตอย่างสตรีมมิ่งล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
สตรีมมิ่งหรือ Disney Plus เนี่ยคืออนาคตที่สำคัญมากครับ แม้ช่วงแรกจะต้องลงทุนหนักมากขาดทุนเยอะ แต่ข้อได้เปรียบสำคัญคือ Disney มีคอนเทนต์ของตัวเองเกือบทั้งหมด พอถึงจุดคุ้มทุนเมื่อไหร่เนี่ยก็น่าจะทำกำไรได้ดีกว่าคู่แข่งที่ต้องไปซื้อคอนเทนต์มาเยอะครับ บวกกับการขยายไปทั่วโลกด้วย
แต่การลงทุนหนักๆในสตรีมมิ่งนี่ก็ฟังดูมีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ นั่นคือความเสี่ยงข้อแรก ๆ เลย การแข่งขันในตลาดสตรีมมิ่งมันดุเดือดมากครับ ต้องสู้กับรายใหญ่อย่าง Netflix Amazon ที่ทุ่มเงินกันแบบไม่กลัวขาดทุน
อืม สมรภูมินี้เดือดจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องต้นทุนผลิตคอนเทนต์ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหนังฟอร์มยักษ์อย่าง Marvel หรือ Star Wars นอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ อย่างเช่นโรคระบาดที่กระทบสวนสนุกได้ตลอด หรือประเด็นการเมืองกฎเกณฑ์ต่างๆ อย่างที่เคยมีเรื่องกับทางฟลอริดา อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วมีทั้งโอกาสและความท้าทายที่ชัดเจนมาก ๆ เลย สรุปแล้วหุ้น DIS แบบนี้น่าจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนคะ
น่าจะเหมาะกับนักลงทุนระยะยาวนะครับ ที่เชื่อในพลังของแบรนด์ระดับโลก เชื่อใน IP ที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ต้องการลงทุนในธีมความบันเทิง การท่องเที่ยว แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าบริษัทกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่เรื่องสตรีมมิ่งซึ่งอาจจะใช้เวลา และอาจจะคาดหวังเรื่องปันผลในอนาคตได้ครับ เพราะจริงๆ เขาเคยจ่ายนะ แต่หยุดไปช่วงโควิด ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็น่าจะกลับมาจ่ายได้
สรุปก็คือเป็นหุ้นที่มี IP แข็งแกร่งมาก ๆ มีสวนสนุกเป็นเครื่องทำเงินสด แล้วก็กำลังเดิมพันกับอนาคตในธุรกิจสตรีมมิ่ง สินทรัพย์ดี แต่ก็อยู่ในช่วงปรับตัวครั้งใหญ่
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย มีรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆครับ รอวันที่จะกลับมาเติบโตได้เต็มที่อีกครั้ง
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ ก่อนจะจากกันมีคำถามทิ้งท้ายให้ลงไปคิดกันต่อนะคะ ในยุคที่ AI กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อย ๆ ทั้งการสร้างสรรค์เนื้อหาเขียนบอททำภาพ หรือแม้แต่ออกแบบประสบการณ์ใหม่ ๆ คิดว่าเทคโนโลยี AI เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงการสร้างคอนเทนต์และประสบการณ์ในสวนสนุกของดิสนีย์ในทศวรรษหน้าได้ยังไงบ้างคะ จะเป็นโอกาสครั้งใหญ่ หรือจะเป็นความท้าทายที่น่าจับตามอง ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะสำหรับ Deep Dive วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ